สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม EP นี้ก็เป็น EP ที่ 203 แล้วนะนะมีพระบ้านมาแบ่งปัน 1 ชุดเหมือนเดิมเลยครับผมองค์ละ 150 บาทครับผมพร้อมส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับ 2 องค์ก็ลดเหลือ 200 บาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID ไลน์ก็จะเป็น POPCYN 2533 นะพี่นะหรือว่าจะแอดไปทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้ง2ช่องทางเลย วันนี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่1เลยก็จะเป็นเหรียญเปิดโลกครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลกนะครับผมรายการที่1นะครับผมนี่ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์200 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยครับผม นี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลข1นะครับผม นี่ หมายเลข1นะครับผมองค์นี้ต่อไปเป็นปู่ทวดหมายเลข2นี่น่าเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นของที่ไหนอะแต่พิมพ์ทรงเหมือนประครูใบดีกาขาวเลยนะ เนี่ยมา เก่าๆแบบเนี้ย องค์นี้หมายเลข2นะครับผม นะครับนี่องค์นี้หมายเลข2ต่อไปเป็นปู่ทวดหมายเลข3นะครับ องค์นี้หมายเลข3นะครับผม นี่ครับ นี่ครับนี่องค์นี้หมายเลข3ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณหมายเลข4ครับผมเป็นเหรียญนั่งพาน ชนะมารหลวงพ่อคูณหมายเลข4นะครับ เหรียญนี้ก็สภาพใช้มานะพี่นะ นี่ ครับ นี่ สภาพใช้มานะครับผมเหรียญนี้ นี่ครับเหรียญนี้หมายเลข4ครับผมนี่ ต่อไปเป็นหมายเลข5หมายเลข5ก็จะเป็นจอบหลวงพ่อไปรุ่น2นะครับจอบหลวงพ่อไปรุ่น2หมายเลข5ครับผม นะครับ นี่ จอบหลวงพ่อไปรุ่น2หมายเลข5นะครับผม เหรียญนี้ นี่ครับ องค์นี้หมายเลข5ต่อไปเป็นปิดตาหมายเลข6ครับผม นี่ จะเป็นปิดตา นี่ครับ หมายเลข6ครับผม นี่องค์นี้หมายเลข6นะครับ ต่อไปเป็นหมายเลข7เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด พ่อท่านเขียวครับผมนี่เหรียญหลวงปู่ทวดพ่อท่านเขียวหมายเลข7นะครับ นี่เลขโค้ด18612นะ นี่ หลวงปู่ทวดพ่อท่านเขียวครับผม นี่ ตรงนี้หมายเลข7ครับผมนี่ครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมหมายเลข8นี่ รูปหล่อหลวงปู่ทิม นี่ครับ หมายเลข8นะครับผม นี่ครับ องค์นี้หมายเลข8ต่อไปเป็นพระ วัดสามปื้มหมายเลข9นะครับ วัดสามปื้ม นี่องค์นี้หมายเลข9ครับผม นี่ครับนี่หมายเลข9นะครับผมองค์นี้ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมหมายเลข10นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม หมายเลข10ครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลข10ต่อไปเป็นหมายเลข11จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรครับผม นี่ เหรียญกรมหลวงชุมพร นะครับด้านหลังจะเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผมในหมายเลข11นะครับผมองค์นี้หมายเลข11ต่อไปเป็นหมายเลข12 12จะเป็นเหรียญหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงหมายเลข12ครับผม นะครับ นี่องค์นี้หมายเลข12นะ ต่อไปเป็นหมายเลข13 13จะเป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดกับอาจารย์ทิมนะครับผม นะครับ เป็นเหรียญ พุทธซ้อนหลวงปู่ทวดกับอาจารย์ทิม นี่ครับ หมายเลข13ครับผมองค์นี้หมายเลข13ต่อไปเป็นหมายเลข14 14จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดำครับผม นี่ หลวงพ่อดำนะพี่นาปัตตานีครับผม หมายเลข14นะครับผม นี่ครับ นี่ วัดตุยงนะครับนี่ปัตตานีนะหลวงพ่อดำครับผม นี่หมายเลข14ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังหนังสือหมายเลข15 นะครับเป็นปู่ทวดหลังหนังสือ หมายเลข15ครับผมองค์นี้ นะครับองค์นี้หมายเลข15นะครับ ต่อไปเป็นขุนแผนเคลือบหมายเลข16ครับผม นี่ เป็นขุนแผนเคลือบ นะครับ หมายเลข16นะครับ นี่ครับองค์นี้หมายเลข16ต่อไปเป็นหมายเลข17จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับผม นี่ เหรียญหลวงพ่อผาง หมายเลข17ครับผม นี่ครับ องค์นี้หมายเลข17ต่อไปเป็นหมายเลข18หมายเลข18จะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะครับเป็นหลวงพ่อศรีนวลวัดเพลงนะปี36นะครับ นี่หมายเลข18นะครับ นี่เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์แบบนี้นะครับ นี่ เป็นหลวงพ่อศรีนวลนะนี่วัดเพลงนนทบุรีปี36นะครับ นี่ครับหมายเลข18ครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่สวงหมายเลข19นะครับ เหรียญหลวงปู่สวง นะครับ นี่หมายเลข19ครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลข19ต่อไปเป็นหมายเลขที่20ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่ครับ หมายเลขที่20เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับผม นี่ครับหมายเลขที่20นะครับผม นี่ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบครับผมนี่หมายเลขที่21นะครับผม นี่ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทบครับผมนี่ หมายเลขที่21นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่หมายเลขที่21ต่อไปเป็นขุนแผนเนื้อดินหมายเลขที่22ครับผม นี่ ขุนแผนเนื้อดิน นี่ครับ หมายเลขที่22นะครับองค์นี้หมายเลขที่22ต่อไปเป็นหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหมายเลขที่23ครับผม นี่ครับ หลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอกครับผมนี่ นะครับ หมายเลขที่23นะครับผมองค์นี้ นะครับนี่ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขที่24ครับผม นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน หมายเลขที่24นะครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นสมเด็จหลวงพ่อทบครับผมหมายเลขที่25นะครับ สมเด็จ หลวงพ่อทบครับผม นี่ หมายเลขที่25นะครับผม นี่ครับสมเด็จหลวงพ่อทบครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่26ก็จะเป็นหลวงปู่ทวด รุ่นแร่เหล็กน้ำพีนะครับนี่ ครับ วัดระฆังโฆสิตารามเหรอ สร้างโบสถ์วัดอัมพุ วรารามปทุมธานีเป็นแร่เหล็กน้ำพีนะองค์นี้หมายเลขที่ นี่แร่เหล็กน้ำพีหมายเลขที่26ครับผมนี่ ครับ นี่ องค์นี้หมายเลขที่26ครับผม นี่ครับนี่หมายเลขที่26นะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่27ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แสนรุ่นสมปรารถนานะครับปี62นี่หมายเลขที่28เหรียญหลวงปู่แสนครับผม นี่ครับ เลขโค้ด18ครับผมนี่ เลขโค้ด เอาถุงครับนี้หน่อยนึง เป็นปี62นะครับผมนี่ หลวงปู่แสน นี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลขที่27ครับผมนี่27ต่อไปเป็นพระชัยหมายเลขที่28ครับผม นี่ พระชัย นะครับ หมายเลขที่28นะครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่28ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลขที่29ครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายเป็นพระสังกัจจายครับผมรายการที่30นี่ครับ นี่ นะครับ องค์นี้รายการที่30นะครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ